ไปทำแจ้งแล้วกันบ่
อืม ไปอะ ผมบ่รู้คือกัน
ตัวนี้แม่จะได้ไปบ่ยังว่าเล่นอยู่หาผู้สิพาไปอยู่ รถเต็มไหม
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเนาะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกันแล้วนะครับ สวัสดีสำหรับเช้าวันอังคารนะครับ เช้าวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ สองห้าหกแปด นะครับ วันนี้ก็ตรงกับ แรม เจ็ดค่ำเดือนสิบเอ็ด ปีมะเส็ง วันนี้นี่ก็จะมา Live สดภาพบรรยากาศนะครับ คณะพระสงฆ์วัดถ้ำนมผา เดินบิณฑบาตนะครับ รับบิณฑบาตอยู่ที่บ้านหนองแซงสร้อย อำเภอหนองวัวซอ จังหวัด อุดรธานีเนาะ เป็นเช่นเคยนะครับสำหรับตอนเช้าๆนะครับสำหรับท่านใด ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกันแล้วเนาะนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แชร์เพื่อเป็น ธรรมทานนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกดส่งดาวนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นิกด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่อยากร่วมทำบุญเนาะอยากร่วมทำบุญตักบาตร บิณฑบาตออนไลน์นะครับ กับคณะพระสงฆ์ วัดถ้ำนมผาท่านก็ยินดีนะครับ สำหรับท่านใดที่ร่วมทำกันไปแล้วนะครับนี่ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ร่วมทำบุญได้เนาะ ที่ ธนาคารนะครับ กรุงไทย สี่ศูนย์หนึ่งสามแปดแปดนะครับศูนย์เก้าสี่หกพระนาวิทแดงพรมนะครับ ซึ่งเป็นหมายเลขบัญชีของ พระอาจารย์เองเนาะ ของพระอาจารย์สิงห์นะครับ วันนี้คณะพระสงฆ์นะครับ วัดถ้ำนมผานี่ก็ลงมา เก้ารูปนะครับ สำหรับเช้านี้เมื่อคืนนี้ก็ฝนตก ฝนตกแรงมากนะครับ ทั้งฝนตกทั้งฟ้าลงเนาะ ฟ้านี่โอ้โห ฟ้านี่อย่างแรงเลย เมื่อคืน ตอนนี้ก็ ฝนก็ อ่า ลินลินเนาะอ่าลินลินมา ฝนก็โปรยๆ แต่ตกไม่แรงนะครับเนาะ พอที่จะบิณฑบาตได้ คุณวิเศษนะครับ ร่วมทำบุญใส่บาตรเช้านี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ กับคุณ วิเศษเนาะ ใส่บาตรสิบบาทนะครับ ภาษาอังกฤษนี่อ่านไม่ออกเนาะ นี่ขอกราบอภัยด้วยนะครับ นี่ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเนาะ ชาวบ้านก็เริ่มทยอยพากันออกมาทำบุญตักบาตรกันแล้วนะครับ คุณสุวินีนะครับ สวัสดีค่ะ ร่วม ใส่บาตรด้วยแล้วนะครับ อันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ นี่น้ำยังขังอยู่เลยเนาะ น้ำยังขัง ฝนตกมาเมื่อคืนนี้ ตอนนี้ก็ท้องฟ้าเปิดแล้ว เริ่มสว่าง ฝนตกแห้งบ่แม่
ว่ามันน้ำสิท่วมบ้านนอก
<laughs> ว่าน้ำสิท่วมกระหน่ำมากแห้งเนาะแม่เนาะ
จ้ะอันอันอันนี้บักฮุ่งบ่ทั้งคู่
บักหุ่ง ต้นบ่ หรือ
บักฮุ่งหน่วยเฮานี่ล่ะ
บักหุ่งห่วย
คันบ่มีสิเอาให้
อ๋อ ผมบ่รู้คือกันครับ อยู่โรงครัวผมบ่ได้ไปเบิ่งเลย
เออเขาเอามาให้
ครับ เอามา เอามาก็ได้แม่
ตำยามมาสวย
แม่น เอามาเฮ็ดบุญ
ใส่นั่นล่ะตำใส่จังหัน
ครับ <laughs> บ่ได้ตำเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวแม่ครัวแม่ชีเพิ่นจัดการเอง แม่ไปไสอีกผู้หนึ่งแม่ ว่าไปเอาบุญกฐินบ่ <laughs> แห้งแม่ โอ้มันฟ้าสิถล่มลงเมื่อคืนนี่ อยู่ข้างใต้ก็แห้งติแม่ อืม ตอนนี้ก็ อาจารย์ก็กำลังทำกุฏินะครับ หนึ่งหลังเนาะ สำหรับท่านใดที่อยากร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะ ทำกุฏิกับพระอาจารย์เส็งก็ ร่วมได้นะครับ ตอนนี้ก็ได้น่าจะเริ่ม มุงหลังคาแล้วนะครับ เมื่อวาน เชื่อมเหล็กมุงหลังคา ก็เหลือน่าจะเหลืออีกหลายวันอยู่ น่าจะสัก สามวันสี่วันก็น่าจะเสร็จ เดี๋ยววันนี้นิกไปเก็บภาพให้ดูก่อนเนาะ ความคืบหน้าเนาะ อัปเดตกุฏินะครับว่าถึงไหนแล้วนะ ไหนแม่ฝนแห้งบ่ <laughs> แห้งคักเนาะแม่เนาะฝนเมื่อคืน พิธีกรชื่ออะไรเนาะ ผมเป็นแอดมินนะครับ แอดมินนิกกี้ก็ได้เนาะ เรียก ที่เขาเรียกกันเนาะ ฝนตกแรงมาก ไม่รู้ว่าแม่ชีที่ ขึ้นไปภาวนาไม่รู้เป็นยังไงบ้างเนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี้ เข้าไปอยู่ เข้าไปอยู่ในถ้ำกัน นะครับ น่าจะวันที่สองแล้วนี่ พรุ่งนี้ก็วันที่สาม คงน่าจะลงมาพรุ่งนี้นะครับ ไปภาวนาสถานที่ภาวนา ที่วัดถ้ำนมผาเราเนี่ยก็เยอะมากนะ เยอะมาก ให้ขึ้นไปเลยห้าสิบ ห้าสิบคนเนาะ แล้วก็แยก ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนละทีนี้ เพราะว่าสถานที่มันกว้าง แล้วก็ที่ หลีกเล้นเนาะที่หลีกเล้นที่ ซ่อนที่อะไรมันเยอะนะครับ ตามหินตาม ซอกหินเนาะ ตามถ้ำตามอะไรเนาะ ช่วงหน้าหนาว จะพอดีเลยนะครับ ช่วงหน้าหนาวนี่จะพอดี ทางค่อยไม่ลื่นนะครับ ก้อนหิน ก็คงจะไม่ลื่นนะครับ ถ้าหน้าหนาวนี่ก็ระวังแต่ ใบไม้แห้ง ใบไม้แห้งกับหิน กับหินไปค้างอยู่หิน อย่าไปเผลอเหยียบนะครับ เหยียบใบไม้แห้งใส่กับหินเนี่ย ลื่นแน่นอนนะครับ ลื่นแน่นอน ชาวบ้าน ทยอยออกมา กันแล้วนะ วันนี้ก็จะเดินนำขบวนนะครับ ด้วย พระอาจารย์เอออ่าหลวงพ่อบุญกองนะครับ วันนี้พระอาจารย์ไม่ลงเนาะ วันนี้ ตรงนี้อาจารย์ก็ คุมกุฏิทั้งวันเนาะ ควบคุมทำกุฏิ
ว้ายเพิ่นอยากขายเพิ่นก็อยากใช้เนาะแม่เปียง
นะครับ เมื่อวานนี้ก็จนค่ำนะครับอาจารย์
ไม่ไงคะ
อยู่ที่เขาทำกุฏิกัน
ตกแม่งบ่เครื่องฟู
ติดตามดูมา สามปีแล้ว
น้ำนองจนเต็ม สิมากอยู่เนาะ แดดกระแดดโคตรได้ว่าน่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เหลี่ยมบักลี่ว่าเนี่ยเอาคือเหลี่ยมสร้างคือเหลี่ยมแต่ว่าก็บ่ให้เขากรีดดอกใหญ่ว่าซั่น เฮ็ดมัน จักมื้อสองขีดเขาก็
วันนี้แอดมินแป้งไม่ลงมาเนาะ วันนี้ไลฟ์ไลฟ์คนเดียววันนี้ <laughs> อ่าไลฟ์คนเดียว ปกติก็จะมี อ่าแอดมินแป้งเนาะ แอดมินแป้ง อ่าเพจ ครูบาเส็งวัดถ้ำนมผาแล้วก็หา TikTok เนาะ อ่ามาริโอเก็บเห็ด แม่ชีมาริโอก็จะมาไลฟ์ด้วย แม่ชีมาริโอขึ้นไปภาวนาเนาะ สามวันนะครับสามวัน เลยไม่ได้ลงมาไลฟ์เนาะ แม่เป็นยังไงล่ะแม่
จ้าดี
เรียนได้หรือไป
แล่นบ่ทันได้แต่ว่าดีอยู่
เรียนมันได้แต่ว่าดีอยู่
จ้า
อันนี้ก็จะไลฟ์สดให้ทุกท่านได้รับชม กันไป เรื่อยๆนะครับเนาะ เอาแม่มันเป็นหยังไงแม่ มันหิวข้าวบ่
เอาอ้าย
อืมมันอิจฉาบ่
เห็นอ้ายบ่ได้มันเห่า
<laughs> อีกหน่อยก็หน้าหนาวนี่ก็ ได้ขึ้นเขากันนะครับ พระแม่ชีก็กำลังเตรียมตัว ครับขึ้นเขา ทาง ค่อยไม่ลื่นเนาะ ถ้าเป็นหน้าหนาวหน้า นี้นะครับนะ แล้วก็พ่อใหญ่เขียวนะครับพ่อใหญ่เขียว สังกะรีนะครับ นี่ก็ตัวแสบนี่สอง สองคนเนี่ย น้องดีมน้องแคมปัส ตัวแสบ พระนี่ยอมเลย <laughs> แล้วก็พี่แม็กนะครับพี่แม็ก พี่แม็กก็มาอยู่กับเรานะครับ อยู่ไปเรื่อยๆเนาะ มีสังกะรีนะครับ ครับพ่อใหญ่เขียวพ่อใหญ่เขียวนี่ก็เป็น สังกะรี ตั้งแต่ สมัย พระอาจารย์ตะวันนะครับ อยู่พระอาจารย์ตะวัน พระอาจารย์ชายนะครับ ที่มาอยู่นี่นะครับ ตั้งแต่สมัยแรกๆเลยเนาะ พ่อใหญ่เขียว ท่านอยู่
เบี้ย ตามาเปลี่ยนน้ำตาแล้ว
พระไปนู่นแล้ว
หวานก็ลากนั่นเลย หวาน
แล้วคนเรียนไหน ลากรถพี่โคไปเลย
เออเออ มองคนมาแม่
เอาได้กรีดยางอยู่บ่
โอ้คือได้โตงามนี่แม่
บาดแห้งบ่บูบาด เห็นแต่น้ำท่วมรถนี่มันสิแห้งตัว
น้ำท่วมอยู่บ่ โอ้ตกแรงคักเมื่อคืนนี่
นั่นแล้ว
จนย้านฟ้าเนาะลงนำฟ้าก็ลง
เขาข่าวว่า
เป็นจั่งใด
ฟ้าน่ะข้ามมองหันมองนี่เด้
ว่า
เออก็คือน้ำโตอยู่โอ้ยเป็นยังไงน้อน้มพาวะ
หนทางเป็นจั่งใดล่ะ
หนทาง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ปลอดภัย เด้
มันก็บ่แห้งปานใดดอกฟ้ามันนั่นเนาะ
อืมแต่ว่าฟ้ามันแรง
อืมฟ้าหลุดข้ามมองหันมองนี่แม่ขาวแม่
อืม
วาดว่ะ
อ๋อ
อ้าวมื้อนี้ไปทำงานบ่มื้อนี้
ไปแล้วเขามื้อนี้ล่ะ
เขาเมียงที่พุ่น
เขาเวียนบ่มื้อนี้
อือ
เขาหยุดฮอดมื้อนี้เด้ซุมราชการ
เขาเว้น เขาเว้นเขาเว้น
ร่วม
มื้อนี้เขาเวียน
ตักบาตรค่ะอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษนี่อ่านไม่ออกเนาะนี่ขอกราบอภัยด้วยนะครับ ใครอยู่อันนั้นมันบ่ค่อยเละปานใดมันสิเป็นหลุมแต่หม้องท่อเท่านั้นน่ะ
หมองท่อหมองท่อฝุ่นใส่ไม้
อืม แม่นหม้องท่อกลใส่ใหม่น่ะมันสิอยากอันเละแหน่จักหน่อย มันมันมันยังบ่แน่นเนาะไอ้เขียวเนาะ
โอ้ยมันน้ำฝนอยู่เนาะ
อืม หม้องท่อมันยังบ่แน่นปานใด
จังน้อยก็เบิดดอกเบิดเดือนนี้
พอมันบ่ทันได้อันนั้น มันอันฝนตกมาใส่มันก็
ค่อยเติม ค่อยเติมไปเรื่อยๆ
เหยียบมันก็เละลง
แม่น
นอกจากสิเคลียร์อยู่เรื่อยๆมาใส่อันนั้น
ก้อนขี้หินลงมัน ทับก้อนขี้หิน
เทคอนกรีตถึง หม้องหั้นปานถูกเลขพู้นแหล้วพยาบาล
<laughs>
อัน รถอบตเอาไปเทหันได้จักรถ ซอยเพิ่นบ่ บ่ซอยบ่ ตามนั้นคือลุงนำมาอบตมาไว้ซอยอยู่โรงพยาบาล
วันนี้ก็จะเดินนำขบวน ด้วย หลวงพ่อบุญกองนะครับ หลวงพ่อบุญกอง ต่อมาก็เป็นครูบาเจนะครับ แล้วก็ครูบาเบสนะครับพระอุปถากพระอาจารย์ต่อมาก็เป็นหลวงพ่อบุญช่วย นะครับ หลวงพ่อโอ ครูบาปอนะครับ ครูบาจิมมี่ ต่อมาก็เป็น ครูบาแพนด้านะครับ แล้วหลวงพ่อโตนะครับ วันนี้เนาะวันนี้นี่ก็ขอทำการปิด Live นะครับ ปิด Live สด อยากหัวเราะกับ <laughs> เด็กน้อยเนาะ
เดี๋ยวโจโดนแบบ
แสบมากเลย วันนี้ก็ขอ ทำการปิด Live สดนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้อันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ